คา สี่ร้อย บาทไม่ขายขายแค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า
สามเจ็ดเก้าอืมกระปุกใหญ่ อุ้ยกิน อุ้ยเป็นแบบคือเป็นหมูสิบหมูเศร้าไหม
ใช่ครับปุ่มมันใหญ่จริงๆ คือกระปุกมันแข็งแรงจริงทั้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 งสองขนาดเลยนะ
แบบแบบกล่องพลาสติกหนาอืม
คือ ใช่ กระปุกมันใหญ่จริงแข็ง
มันไม่ได้บางๆนะมูเจ้ามันหนาโว้ย
แข็งแรงจริงพี่น้องเห็นไหมเนี่ย กระปุกไม่ทำให้ดูมันแข็งแรงจริงพี่น้องมันแข็งแรงจริงมัน
ถ้าซ้ำใดซ้ำหนึ่งแตกได้น่ะ
แม้นเราไปกับปุ๊บอะรุ่นที่เขาขายกันทั่วไปอะมันแตกนะอันนี้มันไม่แตก
มันบาง
เดี๋ยวรุ่นนี้มัน
อันนี้แบบหนา
พี่น้องไม่แตกเนี่ยเพราะว่าอย่างที่แต่แกกินกับแกยากแบบพี่น้องเพราะว่าเล็บข่อยสีกลงน้ำมือข่อยแกยากอันอันอันแนวซีนพอเนี่ย
อืม ซีนกับแบบย่างดีมูเจ้ามันบ่แม่นว่า
ใช่ แข็งแรงมากจริงๆให้ดูเลย
เอาแตะค่ากระปุกก็ไปแล้ว
จริงเนี่ยสั่งเลยนะครับพี่น้องในราคา
อืม
กระปุกนี้สามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
กล่องใหญ่ กระปุกใหญ่
แมนพี่น้องสั่งเลยแล้วชิ้นมันแบบว่าพอดีคำด้วยไม่ชิ้นไม่ใช่
ฟรีค่าส่งเด้อฟรีค่าส่งนะมูเจ้าเด้อ
มันบละเอียดนะไม่ใช่ชิ้นละเอียดเพราะว่าถ้าเกิดชิ้นละเอียดมันกินมันอาจจะไม่อร่อยเนาะถ้าเป็นคำอ่ะอร่อยอืมถ้าเป็นคำอ่ะแซ่บพี่น้องสำหรับแคบหมูเนาะสั่งมาคุ้มมากสี่ร้อยกินจนว่าลูกโตไว้ไม่หมดพอนะ
เอาหืคืออย่างลูกโตไม่หมด
มันได้หลายมันได้หลาย
สั่งบ้านอืม
บ้านฟ้า
ปีอารมณ์
อืม
อันนี้ป่าบอกอันนี้เป็นป่าบอก
<laughs> ไข่ปลา
โอ้ยแต่ไข่ตัวนี้
ตะไคร่หัวซีไข่
แต่ว่าแต่ไอไข่ปลาอร่อย
แต่กินมันมักติดคอด้วยคันกินเลยคำใหญ่นี่
ไข่ปลานี่หรอ
ไข่ปลาไข่ปลาคาเวียร์
ใช่ปะนี้
ฉันเมื่อกี้เวลาข้าวเวียนขึ้นเกิดเป็นต่ายนั่นฮะมันเข้า
มันมาแสบเลยมั้งเจ้าแต่มันเป็นคนเดียวเขาเฮ็
บ่แซ่บ
มันเป็นกึดกัดกึดกัดบอก
ดให้กิน เขาจะแช่เกลือถ้าจะอยู่ในห้างเขาจะแช่เกลือไว้
ฉันนั่งอะไรไงพี่ฉันนั่งกันมาจากเกาหลีเลย
เขาแช่เกลือด้วยนะ
โอ้ย
ก็เลยกินข้าวเวียดเตี๋ย
ไปเกาหลีแบบ ไปเกาหลีแบบรอบเมื่อกี้คือแบบป่วยแห้งแบบ
แซ่บอ่ะ
เป็นไข่ไปแบบเป็นเป็นทั้งไข่เป็นอย่างแบบโอ้
เธอมาจังที่ว่าเธอคือคนป่วยนี่ไอแบบเสียงแหบ
ย ฉันป่วยก่อนไปพอดแล้วไข่คืน
ใครละก็ไอ
ไปซ้ำมือไข่คืนซ้ำมือเลย
อีไปนอนใส่มื้อนั้น
ฮะ
มื้อนั้นไปนอนใส่
น้ำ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 การเหมือนคนหลัง
ก็คนละห้อง
มึงขี่
เอาเออคนละ
ลูกฉันไม่โกหกฉันค่ะลูกฉันไม่เคยโกหกฉันค่ะแต่มึงโกหกกูค่ะ
นอนด้วยกัน นอนด้วยกันจ้า
มึงโกหกกูค่ะ
ต่างครับค่ะ
บื ย
จะมองว่าดิเปลี่ยนเป็นกาแฟเอากาแฟมากให้หมูนี่
เออจะไปทาย
เกียร์แฟบ่นี่มือนี่
จะกินชาเขียว
คือจะโม่
จะกินชาเขียวมันฝาอยู่ใส่
ไม่นกกินแก้วที่หาแล้ว
กินรวดแม่อัดเข้าไปแม่
ไม่ฉันเอาเอาอีกห้าเคกีไง
เจ้านายกับเจ้านายกับเรือกระดูก
บอกของขอหาก็คือจบ
ว่านานๆกินจะกินจะแก้ว
กากสิ
กับมันก็บ่ได้น้อยมันบ่ได้น้อยได้เบิ่งบักผู้บักใหญ่บักหลวง
สิน้อยไปใส่ อันนี้ถือว่ากลับมาแล้วนี่ถือว่าแบบว่าบางมากนะเมื่อวานตกใจเนาะ
ถือว่าบางมาก
แม่แม่เอาไปสามกล่องเด้
อันไม่ได้รวดได้เพราะไปที่แรกมันไม่ยังกินนะนะ
บ่มีหยังกินจ้าบ่ได้น้ำหนักเออ
มา
บ่ได้อันเอานอๆแต่ว่า
บอนอกกับบออะไรเรา
โอ๊ยเว้าหยังก็บ่ได้กูสิสูน
บอยังว่าได้
สู้เลย
ก็เว้าหยังบ่ได้อีหลีมาให้เว้าหยังสั่นให้นั่งเบิ่งหน้าจังซี่บ่
เออก็บอกไปซื้อก็บอกแบบนี้นะ
อุ้ยคือบ่ชาเขียวกาแฟเบา
โอ้ยโอ้ย ที่ลงดาว
เป็นมันก็จะไม่มีความสุขหรอบิ๊กเห็นนั่งเมื่ออยู่บ้านบ่เบิ่งสินะนั่งยูทูบ
แต่กินมันก็ดีเด้อแม่แม่แม่มาปุ๊บก็เป็นสีเลย
ก็นานนี้มันเป็นแบบนี้เนี่ย
งาน
บ่
เอากินอย่างนี้มันจะกันสีไปหน่อยนี่มันจะกันสีไปเนี่ย
โอ้ยเอาแก้วว่าแบบไอ้กิ๊กเหรอ
อุ้ยเอาแก้วนี้มันจะแตก
ได้ได้อยู่ได้อยู่เอามา
กันทีแล้วแหละ
เทียมาใส่ดับห่อน เสียบไป
เบน
เบี้ยนยุหันเบี้ยนเบี้ยนยุหัน
นั่นนั่นนั่นเสียบมันหอนอยู่
อยู่ข้างเบนอยู่
เท
ตื่นตื่น
ข้าง
เทได้เลย
ล้างละ
ไม่นกกัน
ห่อนอะไรบ่
เสียบแล้ว
มันบ่เอามือจับเลย
เทียมาเลยเบี้ยน อันนี้เป็นกาแฟกาแฟพี่น้องผู้ใดอยากกินกาแฟ
เออ กินกับกินกันนอนหลับไปคือเก่าบ่เกี่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเอาใส่ไหม กาแฟบ่
ใครมีพี่พี่โอ้ยังพี่ยังพี่
กาแฟก่อน
กินก่อนไม่ได้กิน
คาเฟอีนต่ำเด้อ
ยังพี่
กินแล้วนอนหลับปกติกาแฟเนี่ย
กินเหมือนไม่รู้ว่ามีกาแฟ
แมนมันมันกับคาเฟอีนต่ำพี่น้อง สำหรับคนที่รอเนาะอันนี้เป็นราคาช่วงแบบก่อนสิบจุดสิบแต่ว่าวันที่สิบเนี่ยปังกว่านี้ไหม
ฟังคนนี้
แต่ว่าอันนี้เอาแบบราคาแบบคนคนต้องการกินก่อนอย่าง
วันที่สิบแบบ
เขาได้
เงี้ยเนาะ
สิบจุดสิบผู้เจ้าทาโลดแล้วตอนเมื่อนี่กับ
กินก่อน
บอสแต่มือนี่วันนี้ไม่มียา
ราคาก็ ราคาก็น่ารักอยู่
วันนี้ไม่มียาสีฟันให้นะเพราะว่า
ไม่มีค่ะ
บอกเลยว่า
มันผลิตไม่ทัน
รอวันที่สิบเพราะสินค้าเราจัดมาเพิ่มที่สิบอย่างเดียวเลย
เพราะว่าสินค้าในสต็อกตอนนี้เหลือน้อยมาก
เตี๋ย
เหลือน้อยอีดี รอรอเอาพร้อมกันวันที่สิบพร้อมกันค่ะ
วันนี้เรามีโปรอะไร กาแฟ
ใช่
กาแฟหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่ากาแฟข่อยดีพี่น้องคือข่อยขายมาหลายปีเดียวต่างประเทศก็ขายดีพี่น้องต่างประเทศก็ขายดีแล้วก็ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะขายขายกาแฟ อัน หมายถึงว่าซูมือนี่ที่แบบว่ายังมีสินค้าที่มีคุณภาพอยู่ก็คือกาแฟข่อยพี่น้องที่ที่ยังเป็นเป็นหน้าเป็นตาของเราคือ
ชาเขียวด้วย
กาแฟเป็นหลักก่อนเลยตอนนี้ที่คนรู้จักบ่อยๆคือกาแฟในต่างเลยอันนี้ขายมาแล้วห้าปีสี่ปีกว่าเกือบห้าปีเพราะว่า กาแฟนี่ขายก่อนนาริตาเกิดอยู่หรือช่วงช่วง
ขายก่อน
คาบคาบคาบกึ่งแล้วคืออยู่ในท้องแล้วก็มีแล้ว หรือหรือความแบบว่านี่แหละอยู่ในคาบกึ่งเดียวกันพี่น้องพอไม่ตาในตากี่ปีก็กาแฟเท่านั้นแหละพี่น้อง แล้วหนึ่งกล่องมีสิบซองผมขายสมัยก่อนเป็นกล่องเล็กสมัยก่อนเป็นกล่องสั้นๆไม่ใช่สั้นๆคนนี้เนี่ยมันสีเหี่ยซ้ำนี่
อืม
ก็เลยเผื่อมันสูงขึ้น ถ้าหมดล็อตนี้จะเป็นห่อจะเป็นจะเป็นห่อเลยแบบนี้
เป็นซอง
เป็นห่อใหญ่
อืม
อันนี้ก็ซองแหละแต่ว่าแต่ว่า
แต่มันจะมาเป็นกองแบบนี้
เป็นห่อ
แพ็กเกจแบบห่อฉีกใช่ไหม
เป็นห่อห่อ ห่อใหญ่เลยแล้วเป็นถุงห่อใหญ่เออ คุณลูกแก้วมาไหมครับวันที่สิบอ่าน่าจะไม่ได้ไปครับเพราะว่ามันเป็นงานภายในเฉพาะสมาชิกโตเกียวมิวสิกเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามัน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 อาจจะเหมาะกับกับไอ้
รับเขาต้องต้อนรับแขก
แขกเพราะว่ามันเป็นอาจจะมัวซัวอยู่อาจจะมัวซัว
หมดตัวแล้วก็
ปกติก็มั่วอยู่สวยอยู่
ทีมงานอาจจะนอนที่ตรงนั้นหมดเลย
แหมมันเป็นมือเด็กเขาจ่อยคือหมายว่าเด็กเขาอาจจะ
ใช่
โวยวายอะไรเราก็เป็นเรื่องของเขาเพราะมันวันที่เขาผ่อนคลายมันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะ
แม่ วันปลดปล่อยไปเลย
เขาอยากกินนั่นกินนี่ดิ้งกิ่งมันเป็นมันรีแลกซ์เขาแหมไม่อยากให้คนภายนอกมาเห็นแบบ
ใช่แล้ว
ความบาบอบอบอ เขาบอกเรา ให้เห็นให้เห็นแต่พอตอนที่ดีซะ
เห็นแต่ตอน
ตอนมันตีลังกาลงสายให้มันเห็นซะ เอาคือว่าอะไรสุดตลอดขึ้นอยู่ดี
อีอุ้ยนั่นแหละฉันว่าเล่นนั่งอยู่บนขึ้น
เรียวไทม์ ว่าเรียนค่ะ
ดังค่ะดัง
เรียนมาได้
อันนี้ก็บ่เล่นกัน
เรียนมาได้
นั่นตีเสียง
เขาจะเป็นนักบริการวันนั้นน่ะ
เออ
เขาจะบริการเอง
นักบริการ
อยู่อยู่ข้างนอกบ่มันถึงว่าอยู่โซนนอกมันบ่นี่
มีทั้ง outdoor แล้วก็ข้างใน
ไม่ไม่มันถึงว่าไอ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 ที่เขาไปเนี่ยมันเป็นแบบชนบทเหรอ
ชานเมืองเลยแมน
อืม
ก็คือมีแตะปามีแต่เอียง
อุ้ย
คือเหมาะสำหรับเสียงดังอ่ะ
โอ้ยเจ้าของอยู่กันจะแปลกันล่ะอุ้ยอย่าง
ก็คือเหมาะสำหรับเสียงดังสามารถร้องเพลงได้
ไม่ใช่มันดีไง
ก็ดี
อ่ะขอปล่อยโปรกาแฟหนึ่งกล่องกาแฟหนึ่งกล่องปกติสองร้อยเก้าสิบบาทถ้าซื้อวันนี้นะฮะก็จะเหลืออยู่เพียงแค่โอ้เราขายไปสี่กล่องแล้วเนาะ
สีกล่องไปเลยค่ะ
สี่กล่องไปเลย
กาแฟก็มีแค่สองหนึ่งเอามาอีกซองไหมซูเอามาอีก
คือคือสี่กล่องไปเลยปกติสองสองเก้ามันบอก
เอามาให้ครบด้วยเวลา
หนึ่งกล่องนี่
กาแฟชาเขียวเลย
สองสองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์ก็ก็ลอง
หนึ่ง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 กล่องนี่สองเก้าศูนย์แต่นี่สี่กล่องนะคะสี่กล่องสี่กล่อง
ถ้าสี่กล่องก็สองร้อยเก้าสิบคูณสี่ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ใช
ใช่่
แต่ว่าถ้าสี่กล่องมันเนี่ยคือหกร้อยก็อยู่ประมาณกล่องละ สองไม่ใช่
ยังไงก็ไม่ต้องตกกล่องแล้วมัน
คือถูกอ่ะ
ถูกเพราะมันกัด
ตกกล่องละร้อยห้าสิบบาท
ตอนนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ คือสี่กล่องในปกติหนึ่งกล่องก็สองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งกล่องเนี่ยนี่ในในราคาปกติเนาะนี่ สองร้อยเก้าสิบบาทสี่กล่องหกร้อยบาทสี่กล่องหกร้อยบาทค่าส่งฟรีค่ะมีเก็บปลายทางด้วยค่ะ มีเก็บปลายทางไหมมี
ก็เก็บมีหมดทุกอย่างโอนก็มีเก็บ
เออมีมีทุกอย่าง
โอนก็มีเก็บปลายทางก็มี
อืม
โอนก็มีเก็บปลายทางกับพี่พี่น้อง
ป้ามันกินหาแก้วแล้วมันนี่เป็นจังไดเนาะบ้านชีวิตกูนี่ อีหลี
ขีแตกให้เจ้า
ก็สิได้สวยไง ทำดื่มแล้วดื่มแล้วสวยอารมณ์อาราม
เอาก็สวยดี ฉันก็ว่าเป็นพ่ออันนี้แหละ
วันนี้บอสกินไปบอสกินกับกาแฟไปกี่แก้วแล้วครับท่านเมื่อเช้ากินไปแล้วแก้วหนึ่งแล้วก็ไปกินกาแฟดำอีกแก้วหนึ่งแล้วก็มากินกาแฟเอสเปรสโซ่อีกแก้วหนึ่ง บึงบึงนายห้างที่ดีเป็นนายห้างที่ดีมากๆเลยมีตึงมีหย่อน ทำงานหนักๆก็จะได้อะไรอย่างนี้มาได้บึง รักใคร่สนิทสนมใช่ไงก็อะไรนะไอ้อะไรนะไอ้ บุกเบิกอ่ะบุกเบิกที่ฉันจัดขึ้นอ่ะ ในเด็กๆมันมีโปรเจกต์หนึ่งกับโปรเจกต์สองกันฉันก็เลยคิดว่า อ่ะโปรสี่กล่องนะครับเป็นหนึ่งเบรกก่อนโปรสี่กล่องหกร้อย ใครจะรับกาแฟสี่กล่องหกร้อยบาทเป็นแบรนด์ของผมเองผมไม่ได้มารีวิวให้ใครผมขายผมเองพี่น้องเสือคืออุดหนุนผมเองนะครับกาแฟของค่อยคือ
อืม
บอกเลยว่าเราขายมานานแล้วนะฮะใครจะกดสี่เกือบจะห้า
ห้าปีไป เออ
สี่กล่องหกร้อยบาทสี่กล่องนี่คือสี่สิบซองเด้อ
อืม
สี่กล่องนี่คือสี่สิบซองนะครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับพี่น้องคือบอคือกินแล้วบ่ใจสั้นกินแล้วบ่เวียนหัว
นอนได้
นอนได้ปกติ
อืมแต่ว่า
ไม่ใช่กาแฟที่กินไปแล้วเป็นตะย่านเออกินแล้วเป็นไม่ไม่ล้นหรอกหัวไม่ใช่
กินแล้วใช้ชีวิตปกติมูเจ้าใช้ชีวิตปกติเลยแต่
เพียงแค่ต้อง
แต่มีการเปลี่ยนแปลงมีมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เขาดื่มไปอ่ะ
ขยันเขา เออนั่นละ ก็เลยเหมือนทำบุกเบิกนั่นแหละทำบุกเบิกก็คือปวด พอหลังจากโปรเจกต์หนึ่งกับโปรเจกต์สองมีแล้วเราก็รู้ว่าเออมันมีเป็นสองโปรเจกต์มันเป็นสองกลุ่มเราจะให้สองกลุ่มนี้มารักกันแล้วก็ครูจูนี่ก็เข้ามาอยู่ใหม่ใช่ไหมล่ะน้ำองน้ำอูนอะไรอีกใช่ไหมล่ะก็เรียกว่าเอาเอามาทำบุกเบิกก็มาเล่นกีฬาชกมวยชกอะไรกันก็ทำให้เขาสนิทสนมกันมาตั้งแต่ อี พี บุกเบิกเลยอันนี้คือแผนการที่ทำให้คนรักกันหลักการบริหารการรักกันก็คือต้องให้มันตีกันก่อนตีมวยตีอะไรกันก่อนแบบอะไรเงี้ยแหมอะไรนี่ครับเป็นอะไรกัน